สวัสดีครับ Jookkui Mini โฟร์ Wheel วันนี้ จะพูดถึงวัสดุพลาสติกฮะที่ใช้ทำ ชิ้นส่วนของ Tamiya Mini โฟร์ Wheel ที่เราเล่นกันทุกวันนี้ เราจะพูดถึงเฉพาะที่พบเจอบ่อยนะฮะตามที่ผมเคยรีวิวรถรถกล่องมาเท่าๆที่เคยเจอ พลาสติกเนี่ย จะมีสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือเทอร์โมพลาสติก กับ เทอร์โมเซตติ้งพลาสติกหรือเทอร์โมเซตนั่นเองฮะ ก็ชื่อมันก็บอกว่า thermo thermo เนี่ยแปลว่าความร้อน นะฮะ พลาสติกแปลว่าอ่อนนุ่ม ฮะเทอร์โมพลาสติกเนี่ยจะอ่อนนุ่มเมื่อเจอความร้อนครับแล้วพอเย็นปุ๊บมันก็จะแข็งตัว ตามแบบของมันเวลาเราขึ้นแบบอย่างเงี้ยแล้วถ้าร้อนอีกก็จะละลายอีกก็นึกถึงน้ำน้ำแข็งนะครับพอมัน อ่าพอมันร้อนปุ๊บก็ละลายเป็นน้ำ พอเราเอาเข้าถาดทำน้ำแข็ง แช่ช่องแข็งไปมันก็กลับขึ้นมาแข็งได้ใหม่อ่ะส่วนอีกอย่างคือ thermoset thermo ก็แปลว่าความความร้อนอันนี้เรารู้แล้วเซตเนี่ยคือการ setting ฮะมันโดนความร้อนแล้วมันจะเซตได้ทีเดียวถ้าโดนความร้อนอีกที สูงๆก็คือมันจะแตก ไหม้เป็นขี้เถ้าไปเลยพูดถึงโมเลกุลเนี่ยมันก็จะเป็นร่างแหครับหนาแน่นกว่า เทอร์โมพลาสติกเยอะเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเทอร์โมเซตเนี่ย ทามิย่าไม่ได้เอามาทำ Mini โฟร์ Wheel เลยเลยครับลืมไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นพลาสติกที่เอามาใช้ทุกอย่างนี้ เป็นเทอร์โมพลาสติกทั้งหมดเลยที่เคยกล่าวกันไว้อุ้ยตั้งแต่นู่น ปีก่อน ฮะว่า พี เอ ซี เอฟ คืออะไร พี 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 อี คืออะไรอ่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เทอร์โมพลาสติกเนี่ย มันก็ยังมีอีกสองแบบครับคือย่อยลงอีกสองแบบ Amorphous Polymer มันจะไม่ค่อยหดตัวอ่า แล้วก็จะโปร่งใส ร้อนแล้วจะอ่อนตัว ทนสารเคมีไม่ค่อยได้ฮะ แรงเสียดทานสูงไม่ค่อยทนพวกที่ว่ามาเนี่ยคือ พี ซี ฮะ โพลีคาร์บอเนตนั่นเองข้อดีของ พี ซี ก็คือจะทนแรงกระแทกแต่ก็ยังจับเป็นพลาสติกที่ห่วย เอ บี เอส เนี่ย เขาจะเอามาทำที่เรารู้ๆกันก็คือแบบชิ้นส่วนรถยนต์แล้วก็เลโก้แล้วก็ มีอีกหลายแบบอะแต่ว่าที่ทามิย่าใช้เนี่ยมี พี ซี กับ เอ บี เอส คือห่วยแต่ถ้ามารวมด้วยกันมันก็จะแข็งแรงขึ้นอ่า แล้วมันก็จะได้ โพลีคาร์บอเนต reinforce ครับมันก็คือโครง reinforce จะมีพลาสติกที่ดีที่ดีกว่านั้นก็ crystalline polymer ก็คือโพลิเมอร์ที่เป็นผลึก มันก็จะมีการหดตัวสูง ทึบแสง ทนสารเคมีได้ดีเยี่ยม แรงเสียดทานต่ำ ทนต่อการขัดสีได้ดี ก็จะมี พี อี พี พี แล้วก็ พี เอ พี เอ ก็คือ Nylon ครับ ส่วน P พี อี เนี่ย พี อี จะเป็นตัวที่ห่วยที่สุดในบรรดาฮะ พี อี ครั้งล่าสุดสุดท้ายเลยที่เราเคยเจอเนี่ย จะอยู่ใน มันจะเป็นล้อของ Beat Magnum Black Special ครับผม แต่ส่วนโครงเนี่ย โครงเขาจะเป็น พี ซี ABS Reinforced คือก็คือ Polycarbonate ABS Reinforced ครับผม อ่า เต้ม่วงก็เป็น Polycarbonate ABS Reinforced นะฮะ อ่า พี ซี ABS คือ Reinforced ครับผม ที่เราเรียกกัน Reinforced Reinforced เนี่ย จริงๆแล้วมันคือเอามารวมกันเฉยๆ Reinforced ก็คือเอามารวมกันให้มันแข็งแรงขึ้น แค่แค่นั้นเองฮะ ตัวนี้ก็ใช่เป็นโครง วี เอส ฮะ แล้วทีนี้เรามาดูเนี่ยครับ นี่เป็นโครงแดงที่ผมซื้อแยกมาจากชิบาชิ โครงแดงตัวนี้ก็เป็น พี ซี ABS ครับ Polycarbonate ABS Reinforced ก็คือ Reinforced แดงฮะส่วนตัวนี้บ้าง ตัวนี้คือโครง Super Two คาร์บอนนะฮะ ที่แยกมาจากชิมบาชิเหมือนกัน ซื้อจากชิมบาชิมาฮะ มันเขียนว่าเป็น พี เอ ซี เอฟ พี เอ ซี เอฟ คืออะไร พี เอ ซี เอฟ คือ พี เอ ก็คือ Polyamide หรือ Nylon นั่นเองครับ ซี เอฟ คือคาร์บอนไฟเบอร์ที่เราเขาบอกโครงคาร์บอนโครงคาร์บอนนี่ฮะ ก็คือคาร์บอนไฟเบอร์ก็คือ ซี เอฟ เมื่อ พี เอ มารวมกับ ซี เอฟ นะฮะ มันก็จะเป็น Nylon คาร์บอนไฟเบอร์ reinforced ครับผม แต่จริงๆมัน reinforce ทั้งคู่นั่นแหละ เราเราไม่คุ้นไง เราเรียก พี ซี ABS ว่า reinforce แต่ว่า พี เอ ซี เอฟ ก็ reinforce เหมือนกันนะฮะ มันเป็น มันเป็นศัพท์เทคนิคของการเอาสองหรือหลายชนิดมารวมกันนะฮะฮะ อันนี้ยาง J ครับ สองพันสิบสี่ ตัวล้อเนี่ยเขาจะเป็น พี พี ครับ พี พี ก็คือ Poly Propylene ฮะ จัดจัดอยู่ในพลาสติกคุณภาพที่ดีฮะ ก็คือมีแต่ พี ซี กับ ABS เท่านั้นแหละที่ห่วยนะฮะ พี พี เนี่ยจะเป็นรุ่นพัฒนามาจาก พี อี ฮะ พี อี อันนี้อยู่ในจัดล้อล้อล้อนะฮะ พี อี อันนี้จัดอยู่ในพลาสติกที่ดี แต่ว่า พี พี จะดีกว่า อ่า ล้อนะฮะ พี พี จะดีกว่า ส่วน ล้ออันนี้ฮะ สีชมพู สีชมพู ดีกว่า พี พี แน่นอนครับ ดีกว่า พี พี ก็มี พี อี พี พี แล้วก็ พี เอ จี เอฟ ยางขับตัวนี้เป็น พี เอ ซี เอฟ ครับ เป็นไนลอนคาร์บอนไฟเบอร์ครับผม ส่วนความ แข็งกว่าเบากว่าไฟเบอร์กลาสอันนี้ไม่รู้ คาร์บอนกับไฟเบอร์กลาสก็ต้องไปเทียบกันอีกที ส่วนนี้ฮะ โครงเป็น คาร์บอน ล้อก็เป็นคาร์บอน ล้อเขียนว่า พี เอ พี เอ ซี เอฟ เป็นไนลอนคาร์บอนไฟเบอร์ อ่า แค่นั้นเองฮะ จบแล้ว สรุปง่ายๆ พี เอ ซี เอฟ คือไนลอนคาร์บอนไฟเบอร์ อ่า พี เอ ซี เอฟ นี่ พี เอ ซี เอฟ ไนลอนคาร์บอนไฟเบอร์ ส่วน พี เอ จี เอฟ ก็คือ ไนลอนไฟเบอร์กลาส อ่า พี พี ก็คือพลาสติกธรรมดาที่ดีกว่า ABS หน่อย อ่า P พี เอ ซี เอฟ ก็คือ ไนลอนคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน อ่า เหมือนกัน วัสดุเดียวกันกับล้อ ส่วนนี้เป็น พี ซี เอ บี เอส ก็คือ Polycarbonate Reinforced เท่านี้ครับ หมดแล้ว Jookkui Mini โฟร์ Wheel สวัสดีครับ